เทรดเดอร์ทุนน้อยนะครับต้องการสร้างกำไรให้ยั่งยืนได้ยังไงนะครับแล้วก็ไม่ล้างพอร์ตด้วยนะประเด็นสำคัญนะครับจะมีเทคนิคยังไงได้บ้างนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนาะตลาด Forex ตลาดทองคำเนี่ยก็มีคนเข้ามาลงทุนเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งแต่ละคนก็มีสำเร็จบ้างไม่มีสำเร็จบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่สำเร็จเป็นซะส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากปัญหาหลักๆก็คือการล้างพอร์ตนั่นแหละครับการล้างพอร์ตเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากซึ่งมันมีต้นตอนะครับมันมีต้นตอของมันอยู่เดี๋ยวคลิปนี้แหละผมก็จะมาพูดถึงนะครับว่าต้นตอมันคืออะไรแล้ววิธีที่เราจะป้องกันความเสี่ยงของการล้างพอร์ตเนี่ยมันมียังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวฝากติดตามคลิปนี้ด้วย
Audio Jungle.
เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปรับชมในเนื้อหาคลิปนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆที่น่าเชื่อถือนะครับก็สามารถเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ Forex for you ได้นะครับซึ่งโบรกเกอร์ที่คนเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับก็จะเป็นโบรกเกอร์ที่เปิดคู่กับคนไทยหรือว่าประเทศไทยมานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับซึ่งณตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นด้วยนะฝากเงินโบนัสนะครับได้โบนัสพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้สูงสุดจนถึง สามพัน เหรียญด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของประเภทบัญชีนะครับก็จะมีประเภทบัญชีทั้งหมด หก ประเภทนะก็จะมีบัญชี Demo นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับบัญชีเซนบัญชี Pro นะครับบัญชีคลาสสิกอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะครับก็ใครที่เป็นมือใหม่นะครับก็ลองเปิดบัญชีเซนดูก่อนนะครับเพื่อที่จะลดความเสี่ยงให้ได้ต่ำที่สุดนะครับหรือว่าใครอยากจะลองทดสอบตลาดเปิดบัญชี Demo ดูก่อนก็ได้หรือว่าถ้าใครมีประสบการณ์มากพอแล้วนะครับก็สามารถเปิดบัญชีคลาสสิกได้นะครับซึ่งถ้าเป็นบัญชี standard เนาะนะครับก็จะมี spread ที่ต่ำไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับแต่ถ้าอยากได้ spread ต่ำกว่านี้ก็เปิด Classic Pro ก็ได้ spread ต่ำมากครับแต่ว่าก็จะมีเก็บค่าคอมนั่นเองซึ่งประเภทบัญชีนะครับถ้าใครอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือว่าคนที่อยู่ตลาดมานานพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์มุมมองนะว่าคนที่เริ่มเข้ามาตลาดใหม่ๆนะครับหรือว่าคนจะเป็นคนทุนน้อยนะครับคนทุนเยอะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ปัญหาที่จบเหมือนกันก็คือการล้างพอร์ตผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะผ่านประสบการณ์นี้นะคนส่วนใหญ่นะอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่อย่างผมเองผมก็เคยผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้วนะการล้างพอร์ตนะครับซึ่งผมก็นั่งลองย้อนคิดกลับไปนะครับย้อนคิดกลับไปว่าเออสาเหตุของการล้างพอร์ตจริงๆแล้วมันคืออะไรใช่ไหมนะครับผมก็ได้ทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับต้นตอของการล้างพอร์ตก็คือการ overtrade แล้วก็การ overlot นั่นเองนะครับเนี่ยสองปัญหานี่แหละหลักๆนะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาพูดถึงปัญหาเนาะผมก็จะมาพูดถึงวิธีทางที่จะกันในเรื่องของพอร์ตแตกได้ยังไงนะครับหรือว่าการคุมความเสี่ยงคุมเงินทุนของเราไม่ให้พอร์ตแตกได้ยังไงนะครับมันมีเทคนิคของมันอยู่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจก่อนคำว่าพอร์ตแตก นะครับพอร์ตแตกต้นตอปัญหามันมาจาก overtrade แล้วก็ over lot นะครับ ซึ่งเรื่องเรื่องของพอร์ตแตกเนี่ยมันเกี่ยวกับเงินทุนของเราครับ เงินทุนเรามี หนึ่งร้อย เหรียญนะครับใครที่มีเงินทุนน้อยๆเนี่ยยิ่งจะต้องคุมความเสี่ยงให้ดีๆนะครับทุนร้อยเหรียญทุนพันบาท ทุนหลักหมื่นนะครับมีโอกาสพอร์ตแตกได้หมดนะครับ ซึ่งเงินทุนพวกนี้ นะครับวิธีการจัดการก็คือการคุมความเสี่ยง แล้วก็การควบคุมเงินทุนของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเจาะลึกลงไปอีก การคุมความเสี่ยง การควบคุมเงินทุน มันสามารถจัดการได้โดยการเปิด lot size ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็การตั้ง เอส แอล ที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับระบบเทรดด้วยการตั้ง เอส แอล แล้วก็ lot size ขึ้นอยู่กับเงินทุนของคุณนั่นเอง นี่แหละครับ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องการเปิด lot size การตั้ง เอส แอล ที่ดี นะครับ การอย่างที่ สาม ก็หาจุดเข้าที่ได้เปรียบ นะครับ จุดเข้าที่ได้เปรียบก็จะได้ อาร์ อาร์ risk reward ที่เยอะมากขึ้นนะครับ ความเสี่ยงที่จะเสียก็อาจจะเท่าเดียว แต่ว่า อาร์ อาร์ ผลตอบแทนที่ได้มาอาจจะ สามถึงสี่ เท่า นี่แหละครับ คือการจัดการความเสี่ยง แล้วก็ผลตอบแทนที่จะได้มานะครับ เดี๋ยวผมก็อยากจะให้ทุกคนมาเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแบ่งปันเนาะว่าถ้าใครอยากจะคำนวณความเสี่ยง นะครับ จะใช้เว็บไซต์อะไรเว็บไซต์อะไรได้บ้าง จะคำนวณยังไงได้บ้างเดี๋ยวผมแปะเว็บไซต์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์อันนี้นะครับ เว็บไซต์ Cashback Forex นะครับ จริงๆ จริงๆ มีเว็บไซต์อื่นอีกนะที่ที่ใช้คำนวณนะครับ แต่ว่าผมจะถนัดเว็บไซต์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เว็บไซต์อื่นๆนะครับ ก็ลองแปะคอมเมนต์มานะครับ ผมจะได้ลองไปลองไปเล่นดูนะครับ ปัญหาหลักๆนะทุกคนก็คือ หลายคนนะครับก่อนการเทรดเนี่ยเนี่ยก่อนการเทรดพวกเนี้ย หลายคนมักจะไม่คำนวณ เอส แอล ก่อนการเทรด แล้วก็ไม่คำนวณ lot size ที่สมควร ในการเปิด ก่อนการเทรดนะครับ ก็คือเปิดกราฟมาเจอกราฟปุ๊บกดเทรดแม่งเลย นี่แหละ ก็คือการข้ามขั้นตอนครับ มันคือการข้ามขั้นตอนที่จริง ๆ แล้วอ่ะ เราจะต้องคุมความเสี่ยงก่อน ก่อนที่จะเปิดออเดอร์เสมอนะครับ หลายคนเปิดปั๊บเนี่ยอ่ะเปิดออเดอร์นี้ปุ่ม เอส แอล ไม่ตั้งนะ ไปตั้ง ที พี ก่อน ตั้ง ที พี ก่อนเพราะอยากได้กำไรไงนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่เข้ามาตลาด Forex ก็คืออยากจะสร้างรายได้ใช่ไหมอยากจะทำกำไรอย่างเดียว แต่นะครับคุณไม่ได้คิดถึงหรือว่าความเสี่ยงของมันเลยนะครับ ไม่ได้นึกถึงว่าคุณจะขาดทุนเท่าไหร่ ทางที่ดีครับ ขั้นตอนแรกสิ่งที่ควรทำขั้นตอนแรกเลยนะ ก็คือการคำนวณ เอส แอล ก่อนเสมอเลยครับ ถ้าคุณรู้จุด เอส แอล ที่ดี นะครับ ความกว้างเท่าไหร่ เอส แอล กี่จุด เอาไปคำนวณ lot size ครับ คุณก็จะได้ lot size ที่เหมาะสม คุณก็จะรู้ว่าคุณขาดทุนเท่าไหร่ นะครับ ต่อการเทรดหนึ่งครั้ง การเทรด setup นี้นะครับ ถ้าคุณกด order trade ไป กด buy ไปปั๊บ แล้วคุณจะรู้ไหมว่าคุณขาดทุนเท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้าจริงความเป็นจริงแล้วนะครับ ในสมัยในช่วงนี้ก็โปรแกรมมันก็คำนวณ คำนวณเขาเรียกว่า loss แล้วก็ profit ให้เราเลยเนี่ย ถ้าเราเลื่อนมา มันก็จะบอกจำนวนขาดทุนให้เราเลยนะครับ สมัยนี้ก็ดีขึ้น แต่สมัยก่อนเนี่ยมันจะต้องคำนวณมือทั้งนั้นเลยนะ นะครับ แต่นี้ถือว่าดีขึ้น แต่ ถ้าเราลากไป เรารู้จริงๆแหละว่าเราขาดทุนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันสมส่วนกับพอร์ตของเราหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นคุณทุน หนึ่งร้อย เหรียญ ทุน หนึ่งร้อย เหรียญประมาณ สามพันสี่ร้อย ห้าร้อย บาทนะครับ ประมาณนั้น แล้วถ้าเรากดเทรดไป ศูนย์จุดศูนย์สาม แบบเนี้ย ลากมา สรุปว่าขาดทุน ห้าสิบ เหรียญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตอะนะครับ ดังนั้นมันไม่ใช่การเปิด lot size ที่สมส่วนแล้วนะครับ มันไม่สมส่วนกับพอร์ตแล้วนะครับ ดอดาวก็คือโอกาสขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันเยอะเกินไปนะ ผมคิดว่านะครับ แต่ถ้าในมุมมองของผมเนาะ ผมจะตั้งเป้าหมายเสมอครับ ตั้งเป้าหมายว่าเราจะขาดทุนต่อวันต่อออเดอร์เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตอนหนึ่งออเดอร์ ผมขาดทุนใน maximum สุดก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างเช่นผมเทรดออเดอร์นี้ ใช่ไหม ผมวาง เอส แอล ปั๊บ ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นผมมีทุน หนึ่งพัน เหรียญ ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย เหรียญ เนี่ย ก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับยอดขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ มันคนละต่าง ต่างกันเยอะมากนะครับ แบบถ้าขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้โอกาสล้างพอร์ตเยอะมาก ถ้ากราฟผิดทาง ถึงแม้ว่าคุณจะแพ้ไม้เดียว แต่คุณแพ้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเราคำนวณความเสี่ยง lot size ที่เหมาะสม ขาดทุนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ก็ถือว่ามันสามารถอยู่ตลาดได้ยั่งยืนกว่านะครับ คือหลายคนพลาดจุดนี้ไปนะ กดเทรดไปครับ กดไปเลย สี่ ไม้ ห้า ไม้ ถ้าลาก เอส แอล มาผลรวมนะ ห้า ไม้ผลรวม ขาดทุน ร้อย เหรียญ ล้างพอร์ตนะครับ นี่แหละคือการไม่คำนวณความเสี่ยงก่อนเปิดการเปิดออเดอร์ นี่คือการ overtrade นะครับ การ overtrade ก็คือการเปิดจำนวนออเดอร์ที่เยอะเกินไป เกินกว่าพอร์ตที่จะรับไหวนะครับ อย่างเช่นเปิดเป็น สิบ ไม้ อย่างเช่นหลายคนน่าจะเห็นใน Facebook นะครับ มี master หลายท่านที่เทรดเป็น สิบ ไม้ ยี่สิบ ไม้ โอ้โห เปิดมาเยอะมากอะ่ะ เปิดโทรศัพท์มา โอ้โห เห็นเป็นบวกเยอะมากนะครับ อ่า มันถูกทางมันก็ดีไป แต่ถ้าผิดทางก็อาจจะล้างพอร์ตได้นะครับ มันมี มันมีหลายเคสมามากพอสมควรแล้วนะ ที่ ที่ล้างพอร์ตนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับก็ให้คำนวณ lot size แล้วก็การตั้ง เอส แอล ก่อนเสมอนะครับ ถ้าใครเห็นใน Facebook คนนู้นทำอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นเขาทุนเยอะครับ เขาทุนเป็นแสนดอลลาร์ เป็นล้านดอลลาร์ เขาทำได้นะครับ จริงๆมัน มันไม่ควรที่จะไปเปรียบเทียบกับเขาซะด้วยซ้ำนะครับ อย่างเช่นผมเองผมไม่ได้มีทุนเป็นแสนดอลลาร์ ผมไม่ได้มีทุนเยอะขนาดนั้น ผมมีทุนแค่ สี่พัน เหรียญเองนะครับ มีพออีกพอร์ตหนึ่งพันเหรียญเอง สามหมื่น กว่าบาท ผมไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมทำได้ก็คือการคุมความเสี่ยงให้ดีที่สุดสำหรับคนทุนน้อยนะครับ เราไม่ใช่กองทุนที่แบบว่าเอ้ยจะเปิดออเดอร์เท่าไหร่ก็ได้ จะปล่อยให้มันลากเท่าไหร่ก็ได้ มันไม่ใช่ ทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ ดังนั้นคนที่ทุนน้อย ใครที่เข้าตลาดใหม่ๆนะครับ ทุน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สิ่งสำคัญคือการคุมความเสี่ยง ทำยังไงก็ได้ให้ทุนเราอยู่ได้นานที่สุด เดี๋ยวกำไรก็มาเองนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ถ้าเราจะเปิดออเดอร์สำหรับคน ทุนหนึ่ง หนึ่งร้อยเหรียญแล้วกันอะสำหรับคนทุนหนึ่งร้อยเหรียญนะครับแบบว่าขั้นต่ำที่สุดแล้วถ้าใครทุนต่ำกว่านั้นก็อยากอยากจะให้ เก็บตังค์อีกสักหน่อยนะครับให้มาลงทุนที่มันยอดเงินดีกว่านี้นะครับถ้าทุนน้อยเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับมันควรที่จะทุนเยอะสักหน่อยอย่างเช่นการเทรดทองคำทุนสามสิบเหรียญห้าสิบเหรียญไม่พอนะมันต้องประมาณห้าร้อยเหรียญนะครับสำหรับการเทรดทองคำนะเดี๋ยวผมจะลอง ทุนร้อยเหรียญก่อนก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมอยากจะเทรดออเดอร์นี้ เห็นไหมกราฟมันทะลุเส้นขึ้นไปอันนี้คือกราฟเมื่อคืนเลยนะ กราฟทะลุเส้นขึ้นไป กราฟทำลักษณะ bullish flag นะครับ bullish flag อ่ะถ้าใครเห็นภาพใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมมารูปให้ดู ไม่รู้ว่ารูปยังมีอยู่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมหาก่อนนะ bullish flag มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆธงชาติครับกราฟย่อตัวลงมาแล้วก็ไปต่ออย่างเช่นรูปนี้ ผมซูมเห็นไหม มันจะเป็นลักษณะ pattern ครับกราฟก็มีโอกาสไปต่อรอเบรกเอาเส้นเขียว นะครับแล้วรอจังหวะย่อแล้วเราค่อย buy ตามอย่างเช่นกราฟตรงนี้เลยตามแผนเป๊ะๆเลยเนี่ยครับเนี่ย ทะลุขึ้น ย่อลง นี่แหละครับจังหวะเข้า buy buy ไปเลยปุ้ง เอส แอล ใต้ low ตรงนี้ นะครับ ที พี ก็หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามก็ได้นะครับ หรือว่า ที พี เท่า high ก็ได้อะประมาณหนึ่งต่อสองอะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ที พี ประมาณนี้ นี่คือแผนการเทรด คำถามคือถ้าจะเทรด setup นี้เรามีทุนร้อยเหรียญ จะกดไปเลยได้ไหม ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทั้งทั้งที่รู้ว่ากราฟมันจะไปต่อ ทั้งทั้งที่รู้ว่ากราฟมันจะไปต่อ คุณกดไปเลย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทำได้ไหม คำตอบคือ ทำได้แต่อย่าทำครับ อย่าสร้างนิสัยให้ตัวเอง ถ้ากราฟมันเป็นตาม pattern ก็จริง แต่ถ้าเมื่อไหร่มันผิดแผน อย่างเช่นคุณรู้ตัวคุณเกิดความมั่นใจมากนะครับ กราฟเกิด pattern bullish flag กราฟไปต่อแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำตอบคือไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าคุณมั่นใจมากคุณมีทุนร้อยเหรียญคุณเปิดไปเลย ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรแบบเนี้ย หวังกำไร สองถึงสามร้อย เหรียญเป็นรายเป็นเป็นพันเท่า แต่ถ้าเมื่อไหร่กราฟผิดทางครับ มันไม่มีโอกาสได้คนแก้ตัวแล้วนะมันไม่มีนะครับ ถ้าผิดทางก็คือล้างพอร์ตสถานเดียว ดังนั้นทางที่ดีครับ อย่าสร้างนิสัยความมั่นใจเกินไปนะครับเราจะต้อง คุมความเสี่ยงอยู่เสมอ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพอร์ตโตไปเป็นหมื่นเหรียญเป็นไปเป็นแสนเหรียญณวันนั้น เราอาจจะมีความมั่นใจที่เยอะมากโอเวอร์มากนะครับเกิดอีโก้มากๆเกิดความประมาทมากๆเราไม่ได้คำนึงถึงการคุมความเสี่ยง เมื่อนั้นถ้ามันผิดทางเราล้างพอร์ตได้นะ ผมเจอมาหลายคนแล้วนะครับ เจอมาหลายคนมากๆคนทุนแบบว่า เป็นแสนเหรียญอย่างเงี้ยเป็น เกือบสิบล้านอ่ะก็ล้างพอร์ตมาแล้ว นะครับผม เคย ได้รับข้อความพวกนี้มาแล้ว นะครับเพราะว่าความประมาทเพราะว่าความมั่นใจจนเกินไปนะครับดังนั้นอย่าสร้างนิสัยตัวเองถึงแม้ว่า pattern มันจะตามนั้นก็จริงแต่ว่า อย่านะครับผมคิดว่าอย่าดีกว่าถ้ามันผิดทางเจ็บหนักแน่นอนนะครับ ดังนั้น ในเมื่อผมรู้ตัวว่า กราฟจะขึ้นแน่นอนนะครับ ถามตัวเองก่อนว่าคุณพึงพอใจที่จะเก็บกำไรเท่าไหร่ นะครับ บางคน ผมเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเก็บแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็พอใจแล้วนะ ผมอยู่ได้แล้วนะนะครับ ต่ออาทิตย์เนี่ยผมไม่ได้แบบว่าทำกำไรหลักแสนต่อเดือน หลักล้านต่อเดือน ผมไม่ได้เป็นคนโอเวอร์ในเรื่องของจำนวนกำไรขนาดนั้นนะครับ ผมแค่เก็บแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแค่นั้นเอง นะครับ ทุนผม สามสี่ พันเหรียญเก็บ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองครับ ผมก็อยู่ได้เป็นเดือนละ หาจังหวะเทรด setup ดีๆแบบนี้สักครั้งหนึ่งในต่ออาทิตย์เนี่ย เทรดครั้งสองครั้ง นะครับ ได้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม เพียงแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วครับ ไม่จำเป็นจะต้องเทรดทุกวันเลย เพียงแค่หาจุดที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุด แล้วก็เทรดตามแผนไป เก็บกำไรตามที่เราวางไว้นะครับ อย่างเช่น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น ถ้าคุณทุน หนึ่งร้อย เหรียญใช่ไหม อยากจะเก็บกำไรสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบ เหรียญ เราจะเปิดหลอตได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ มาคำนวณกัน เอส แอล ที่ดีจะต้องตั้ง ใต้โลครับ ที พี นะครับ ที พี จุดที่ดีก็จะประมาณ หนึ่งต่อสอง ถึง หนึ่งต่อสาม ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะตั้งประมาณ หนึ่งต่อสองจุดห้า นะครับ คำถามคือเราจะเปิดหลอตได้เท่าไหร่ อ่า เรามาใช้เว็บไซต์นี้ครับ เทรดทองคำ นะครับ ราคาเข้าอยู่ที่ประมาณ risk reward ก็ ขึ้นอยู่กับทุกคนแหละครับว่าคุณรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ต่อการเทรดหนึ่งครั้งนะหนึ่งออเดอร์นะครับ อย่างเช่นผมเองผมรับความเสี่ยงได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุน สิบ ได้ สิบ เหรียญ นะครับ Account Balance หนึ่งร้อยเหรียญ อ่า ถ้ามันผิดทางนะครับ ถ้ามันผิดทาง เราจะขาดทุน สิบ เหรียญนะครับ ถ้ามันลงมาผิดทาง Lot size จะเปิดได้เท่าไหร่ กดคำนวณครับ ปั๊บ เปิดได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เองครับ ประมาณ ศูนย์จุดสอง ประมาณนั้นเอง นะครับ ถ้าเปิดมากกว่านั้น คุณจะขาดทุนมากกว่า สิบ เหรียญ คุณจะขาดทุนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คุณรับได้ไหมนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้ารับไม่ได้ ก็ให้คุมความเสี่ยงแล้วก็เปิด lot size ตามที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ ในกรณีนี้เปิดได้ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด หรือว่า ศูนย์จุดสอง นะครับ ปัดขึ้นเป็น ศูนย์จุดสอง ก็ได้ อาจจะขาดทุนประมาณ สิบห้า อ่ะ ประมาณ สิบห้า นะครับ ส่วนโอกาสได้ครับนะครับ โอกาสเสีย สิบ เอ่อ สิบ เหรียญนะ โอกาสได้ ยี่สิบห้า เหรียญครับ นั่นแหละก็จะเป็นโอกาสตอบแทนที่เราจะได้มานะครับ มากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำ มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำนะครับ โอกาสได้ โอกาสเสีย สิบ เท่า โอกาสได้ตั้ง เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบห้า เท่าเลย นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ถึงแม้ว่าเราตั้ง ตั้งเป้าหมาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต นะครับ ตั้งเป้าหมาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต แต่นี่เกินไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย หลายเท่าเลยนะครับ เพราะว่าเราได้เทรด setup ที่ดี เราได้โอกาสของกราฟที่จะให้ผลตอบแทนเราเยอะมากขึ้นนะครับ แต่ว่าผลขาดทุนน้อยลง เห็นไหม ผล ผลขาดทุนน้อยลง ผลขาดทุนอยู่ในความเสี่ยงที่เรารับได้ นะครับ นี่แหละครับ การที่เราจะควบคุมให้ตัวเองไม่ล้างพอร์ต หนึ่งเลยครับ การคุมความเสี่ยงมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนทางการทำกำไรเสมอนะครับ การคุมความเสี่ยงก็คือการเปิด lot size ที่เหมาะสม การวาง เอส แอล ที่เหมาะสมครับ วาง เอส แอล ต้องจะต้องวางใต้แนวรับ และอยู่ในความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ อย่างที่ สาม คือถามตัวเองครับว่าคุณขาดทุนได้เท่าไหร่ต่อหนึ่งออเดอร์นะหนึ่งออเดอร์นี้ผมขาดทุนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เสียแค่ สิบ เหรียญเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็การวาง เอส แอล ก็เป็นจุดที่ดีนะครับใต้แนวรับ แล้วก็ทุนแค่ร้อยเหรียญเอง ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ เหรียญ โอกาสได้ สองจุดห้า เท่า ยี่สิบห้า เหรียญเลยอะเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำนะครับ ถ้าได้เทรด setup นี้ก็เก็บกำไรไปละ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ นี่แหละ สิ่งสำคัญนะที่จะให้อยู่ตลาดได้นานขึ้นครับ ไม่ใช่การทำกำไรให้ได้มากที่สุด ไม่ใช่การทำกำไรให้ได้มากที่สุดนะ ผมเน้นย้ำเลย มันคือการคุมความเสี่ยง ทำยังไงก็ได้ให้ทุนของเราอยู่ได้นานที่สุด นั่นคือการคุมความเสี่ยงแล้วก็การเปิด lot size การไม่ overtrade ไม่ over lot ครับ นี่แหละจะสามารถทำให้คนเนี่ยทำกำไรอย่างยั่งยืนได้นะครับ คือจริงๆ ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งอะไรมากมายนะ ผมก็เคยเป็นคนล้างพอร์ตมาเหมือนกัน ผมก็เคยมีประสบการณ์มาเหมือนกันครับ ผมรู้ต้นตอว่ามันคืออะไร ผมผมนั่งถามตัวเองแล้วอะนะครับ ผมก็จดบันทึกมาตลอดเนี่ย อันนี้อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ผมเคยจดบันทึกไว้ เนี่ยผมจดบันทึกมาตลอด จริงๆ มันจะมีหมายเหตุตรงนี้ด้วย ผมจดไปว่าเทรดเสียเพราะอะไรนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมจดบันทึกทุกวันนะครับ ทุกวัน เทรดได้เพราะอะไรด้วยเนี่ยเทรดได้เพราะอะไร เสียเพราะอะไร มันจะรู้ตัวเองครับว่าเราว่าเราเกิดความรู้สึกยังไงในช่วงเวลานั้นในการเทรดนะครับ พยายามถามตัวเองทุกครั้งว่า เนี่ยถ้าเราวิเคราะห์เราเทรดไปเนี่ย เรามองเห็นตัวเลขเรารู้สึกยังไงบ้างนะครับ ถ้าเรารู้สึกนิ่ง รู้สึกนิ่งหมายความว่า เราไม่มีความโลภเราไม่มีความกลัว เรามีความมั่นใจ เพราะว่าอะไรหนึ่งครับ เพราะว่าเรารู้เราจะขาดทุนเท่าไหร่ ในกรณีนี้ขาดทุนสิบเหรียญเองครับ ผมรู้ตัวว่าจะขาดทุนสิบเหรียญผมก็ไม่มีอะไรจะกลัว ไม่มีอะไรจะเสียครับ ถ้าคนกลัว ถ้าคนเกิดความโลภ คุณไม่รู้ครับว่าคุณจะขาดทุนเท่าไหร่ คุณเลยเกิดความกลัว บางทีก็กราฟลงมาที่แบบปิดแล้ว เห็นไหมเพราะว่าคุณไม่รู้ไงว่าคุณจะขาดทุนเท่าไหร่ เปิดทีเดียวห้าไม้ ถ้ามันลงคุณก็เกิด panic แล้ว ก็กดปิดไปนะครับ ดังนั้นถ้าจะตัดปัญหาตรงส่วนนี้ไปตั้งเป้าหมายครับ ขาดทุนเท่าไหร่ แล้วก็เก็บกำไรเท่าไหร่ นั่นแหละคุณจะสามารถมีจิตใจที่นิ่งมากพอได้ที่จะอยู่ตลาดได้นานมากขึ้น แล้วก็สามารถปล่อยให้ order trade เนี่ยมัน run ได้ยาวๆมากขึ้น เก็บกำไรได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่แหละครับก็จะเป็นคร่าวๆนะวิธีการจัดการความเสี่ยงควบคุมความเสี่ยงจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะครับ เยอะกว่านี้มากๆ ยังไงก็อยากให้ทุกคนมาติดตามไลฟ์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มครับ แล้วก็จะมีวันจันทร์กับวันอังคารช่วงเวลาเก้าโมงเช้าถึงสิบโมงเช้านะครับ อยากให้ทุกคนมาดูไลฟ์พวกนี้ ผมก็มาแชร์วิธีการคุมความเสี่ยงนะครับ เปิด order trade ยังไงให้สมส่วนกับเงินทุนที่เรามีนะครับเนี่ยก็ลองมาดูไลฟ์นะครับ เดี๋ยวผมก็แชร์ ทุกอย่างครับ ทุกอย่างที่มันจำเป็นในการลงทุนตลาด Forex และก็ทองคำนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไงใครที่เป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่กำลังติดปัญหาอยู่นะครับ ก็อยากจะให้ดูคลิปนี้ไว้ แล้วก็อยากจะให้ลองเอาไปฝึกฝนดูนะครับ ก่อนการเทรดเราจะได้การคือการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากๆนะครับ ตลาด Forex แล้วก็ทองคำใครที่เข้ามาใหม่ๆ ผมก็อยากจะให้ทุกคนได้ ได้กำไรสร้างรายได้อีกเป็นช่องทางหนึ่ง เป็นโอกาสอีกช่องทางหนึ่งให้ทุกคนสร้างรายได้ สร้างอาชีพได้นะครับ นี่แหละก็จะเป็นเป้าหมายของผมนะครับ ที่อยากจะมาแบ่งปันกับทุกคน อยากจะสำเร็จไปด้วยกันนะครับ นี่แหละก็จะเป็นเป้าหมายในอนาคตนะครับ แต่คลิปนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝาก subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ